ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงฝ้าย
มีคนถามมาหลายว่าใช้ชีวิตยังไง คือมีความสุขแท้ ข้อยไปเจอบทความหนึ่งเขาสอนข้อยไว้ เขาบอกว่า คนจนบอกว่าถ้ามีเงินเขาก็สิมีความสุข คนรวยบอกว่าถ้ามีเวลาก็สิมีความสุข คนพิการบอกว่าถ้าข้อยเดินได้ข้อยก็สิมีความสุข คนขอทานบอกว่าถ้าข้อยมีข้าวกินข้อยก็สิมีความสุข คนป่วยบอกว่าถ้ารอดไปได้ ชีวิตนี้ก็คงมีความสุขแล้ว มื้อนี้เราอาจสิมีเงินบ่หลาย แต่เรามีเวลา เราเดินได้ เรามองเห็น เรามีข้าวกิน เป็นหยังเราคือสิบ่มีความสุข ความสุขมันบ่ได้ใช้งบประมาณ
อ่อยคืออะไรไม่รู้ แต่ห้องเราไม่มีใครอยู่ ประตูก็ไม่ได้ล็อก
ถึงเธอจะฉันเล่นเล่นเธอเองฉันเป็นเด็กแว้นชอบบิดรถ